อ่ะมาติดตามกันนะครับทุกคนมีดราม่าอีกแล้วสำหรับเทศกาลเจนนี่รอบนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการว่าจ้างงานนะครับแน่นอนว่าเทศกาลเจนนี่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแบบโอ้โหไม่ทันตั้งตัวแม้กระทั่งตัวเจนนี่เองก็ไม่ทันตั้งตัวเลยก็ต้องแก้ปัญหารายวันหน้างานกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแต่สุดท้ายแน่นอนว่าเจนนี่ก็เคยพูดในไลฟ์นะว่าดราม่ารายชั่วโมงแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นดราม่าที่เจนนี่เนี่ยจะต้องออกมาชี้แจงนะครับก็คือเกี่ยวกับ rate การจ้างงานนี่แหละทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าเจนนี่เนี่ยจ้างก็คือ 50,000 บาทต่อ 1,000 ออเดอร์ทุกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่แบรนด์เกิดใหม่แบรนด์อะไรก็แล้วแต่ 50,000 บาทต่อ 1,000 ออเดอร์ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เจนนี่ชัดเจนเลยอาจก็ต้องยอมรับก็คือการพูดในไลฟ์สดบอกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าแบรนด์นี้ครบ 1,000 ออเดอร์แล้วคุณพี่จะไปต่อไหมถ้าไปต่อก็เท่ากับว่า 1,000 ออเดอร์บวกเพิ่มทุกๆ 50,000 บาทนะครับเช่น 2,000 ออเดอร์ก็จะเป็น 100,000 บาทต้องให้เจนนี่อันนี้เนี่ยทุกคนรู้เพราะเจนนี่พูดในไลฟ์ตลอดนะครับทีนี้มันเป็นดราม่าก็เพราะว่ามีแชทการจ้างงานแล้วก็เป็นรายละเอียดงานของเจนนี่เนี่ยออกมานะครับซึ่งมันมีการระบุเอาไว้อันแรกเนี่ยก็คือกรณีบูมช่วยบิวบวกเพิ่ม 10,000 บาทซึ่งอันนี้เนี่ยมองว่าไม่ได้เป็นดราม่าขนาดนั้นนะครับเพราะว่าใครที่เอ็นดูบูมอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะให้อยู่แล้วเหมือนที่ผ่านมาแบรนด์ไหนที่เอ็นดูบูมอย่างเงี้ย เขาก็จะให้บูมพิเศษอยู่แล้วเรียกว่าเป็นทิปอะนะฮะทุกคนอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ทีเนี้ยในรายละเอียดงานแชทของเจนนี่เนี่ยที่มันมีปัญหาแล้วก็มีการระบุเอาไว้นี่ก็คือการนำคลิปไลฟ์ไปใช้ต่อเนี่ยอันเนี้ยต้องบวกเพิ่มอีก 20,000 บาทต่อเดือนนะทุกคนไม่ใช่ตลอดชีพนะต่อเดือน 20,000 บาทต่อเดือนทีนี้เนี่ยพอมันมีตรงนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเจนนี่เหลี่ยมนู่นนี่นั่นเจนนี่ก็ต้องออกมาอธิบายแล้วเจนนี่ก็ออกมาอธิบายแล้วนะครับโดยเจนนี่เนี่ยอธิบายไว้บอกว่า คลิปที่เจนนี่ไลฟ์เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่มันมีแต่นะทุกคนแต่ว่าจะต้องเอาไป create ใหม่เหมือนทำขึ้นมาใหม่อาจจะใส่ react ตัวเองลงไปหรือเอาไปดัดแปลงให้มันเป็นของตัวเองนะไม่ใช่ original live ของเจนนี่เลยอันนี้เนี่ยใช้ไม่ได้เพราะว่า1เนี่ยเจนนี่บอกว่าผิดกฎของแพลตฟอร์มด้วยแล้วก็2เนี่ยคือมันจะบินก็คือช่องเนี่ยจะบินเพราะว่ามันผิดกฎนะครับอันนี้เนี่ยเจนนี่ก็อาจจะเป็นห่วงเจ้าลูกค้าที่เข้ามาจ้างงานเจ้าของแบรนด์ต่างๆนานาก็เข้าใจได้แต่ทีนี้เนี่ยมันสงสัยอยู่ในสิ่งที่เจนนี่ออกมาชี้แจงก็คือเรื่องของการที่เจนนี่บอกว่าจะมีทีมงานส่ง Google Drive ไปให้ไอ้ 20,000 ต่อเดือนเนี่ยนะครับแล้วคนก็งงเหมือนกันว่าไอ้ที่จะส่งไปให้เนี่ยเป็นคลิปอะไรคลิปไลฟ์ของเจนนี่ไหมหรือ เป็นคลิปที่เจนนี่สมมุติว่าแบรนด์นี้ซื้อ 20,000 ต่อเดือนเจนนี่จะทำแบรนด์นี้อัดคลิปแบรนด์นี้ให้ใหม่ไหมพูดใหม่นู่นนี่นั่นใหม่ create ใหม่ไหมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าเจนนี่เนี่ยไม่ได้ชี้แจงเอาไว้บอกแค่ว่าจะมีทีมงานเนี่ยส่ง Google Drive ไปให้ไอ้ 20,000 ต่อเดือนเนี่ยที่จะเอาไลฟ์เจนนี่ไปใช้เนี่ยแล้วก็ต้องทำสัญญากันอะไรกันนะครับคนก็เลยมองว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คือถ้าไม่สะดวกจ่าย 20,000 เจนนี่ก็บอกว่าได้ไม่เป็นไรอันนี้เนี่ยเขายืนยันมาแล้วนะครับแล้วคนเนี่ยก็งงเหมือนกันว่าหน้าไลฟ์กับสิ่งที่เจนนี่จะส่งให้เนี่ยไม่ใช่อันเดียวกันหรอแต่นี่นะถ้าฟังจากที่เจนนี่ชี้แจงแล้วก็จับความเข้าใจได้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งเดียวกันแต่ สิ่งที่คุณทำได้หน้าไลฟ์เนี่ยก็คือจะต้องเอาไลฟ์ original ของเจนนี่ที่ไลฟ์เนี่ยนะครับเอาไป create ใหม่แล้วก็ลงได้ อันเนี้ยคือไม่มีค่าจ้าง ไม่มีค่ารายเดือนเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนของเจนนี่สมมุติว่าใครตัดต่อไม่เป็นหรือไม่มีทีมหรือนู่นนี่นั่นต้องการที่จะเอาไลฟ์เจนนี่ตัวนี้เลยเต็มๆที่เจนนี่พูดในไลฟ์เนี่ยนะครับไปยิง ad ไปทำโฆษณาไปทำการตลาดอันเนี้ยน่าจะต้องจ่าย 20,000 ต่อเดือนหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันผิดกฎของ TikTok เจนนี่บอกแบบนี้ แล้วคนก็ถามต่ออีกว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติว่าทีมงานส่งคลิปเนี้ยไลฟ์สดของเจนนี่ไปให้ปุ๊บเนี่ย แล้วเอาไปลงเนี่ย มันไม่ผิดกฎของ TikTok หรออ่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นคำถามเกิดขึ้นอีก ซึ่งมันก็ยังงงๆอยู่ แต่ก็พยายามที่จะเข้าทำความเข้าใจกับคลิปที่เจนนี่ออกมาชี้แจง แต่เจนนี่ต้องออกมาอธิบายตรงนี้อีกนิดนึงว่าคลิปที่ส่งไปให้กับทีมงานอ่ะทีมงานส่งไปให้กับลูกค้า กับคลิปที่ลูกค้าสามารถอัดหน้าจอหรือเอามา create ใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันต่างกันยังไง แล้วที่บอกว่ามันผิดกฎของ TikTok หรือแพลตฟอร์มเนี่ยที่เจนนี่ส่งให้เนี่ยถ้าเอาไปใช้ต่อโดยที่เสีย 20,000 ต่อเดือนเนี่ยแล้วเอาไปใช้ต่อได้เลยเหรอไม่ผิดกฎหรอหรืออะไรยังไงอ่ะอันนี้เนี่ยมันยังเป็นความงงๆในการอธิบายของเจนนี่อยู่เจนนี่ต้องออกมาอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ดราม่านี้มันจะได้จบนะ